คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตรวจหวยดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ออก ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เข้าไปที่ตัวรองเลขสอง เข้าไปที่สองแปด ตรงๆเลยนะครับ ดาวโจนส์ปกติออก แปด สอง สี่ แปด เจ็ด เข้าเด่นไปที่ เลขสี่นะครับ สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้เลย ส่วนตัวเจาะไม่มา มาดูดาวโจนส์วันที่สิบเจ็ดกันต่อ ตัวเด่นๆก็จะมีเลขสองรองเลขแปด ก็จะมีสองแปด สองหนึ่ง สองศูนย์ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ ส่วนเลขวินก็จะมีเลขสอง เลขแปด เลขหนึ่ง เลขศูนย์นะครับ ก็เอาไปจับวินเองหรือว่า ซื้อเบิ้ลในวินก็ได้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติวันที่สิบเจ็ด ได้เลขเด่น เลขแปด รองเลขสาม ก็จะมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม สามแปด สามศูนย์ เก้าศูนย์ จับให้หกชุดนะครับ ส่วนชุดวินก็จะมีเลขแปด เลขเก้า เลขสาม เลขศูนย์ สามารถเอาไปจับวินเองได้นะครับ หรือว่าติดเบิ้ลในวินก็ได้ ก็ขอให้สมาชิกโชคดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ